ทั้งจังหวัดเลยมีแค่อันเดียว พระนอนที่นี่ให้หวยแม่น วัดสระบัวเป็นวัดที่อยู่ในสมัยอยุธยา นี่ชาวฝรั่ง ทำไมพระประธานถึงหันหน้าทางทิศตะวันออกเหตุผลเพราะว่า
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับครูเจี๊ยบค่ะ ซึ่งท่านเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่จังหวัดเพชรบุรีในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบราณคดีนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งพบกับผู้ประกอบการของสมาคมผู้ประกอบการนำเที่ยวไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่เจี๊ยบก็มีอะไรสนุกๆมาเล่นกับผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะของการเสี่ยงทายนะคะ
มีหนึ่งเดียวในวัดพระนอนอันนี้คือหนึ่งเดียวในวัดพระนอนทั้งจังหวัดเลยมีแค่อันเดียวก็สมัยอยุธยาตอนปลายอะ แต่อันนี้ก็เป็นกังไสอะ แล้วทรงเครื่องด้วยทรงเครื่องด้วยนี่คือหนึ่งเดียวในเพชรบุรีวัดของวัดพระนอน คุณเดินบันไดขึ้นมาเนี่ยไอ้กระเบื้องที่อันนี้เป็นกระเบื้องใหม่ที่ศิลปากรมาซ่อมไอ้นี่คือกระเบื้องกระเบื้องหน้าวัวสั่งซื้อมาจากสงขลาเพื่อจะไปปูบนเขาวังเพื่อจะไปปูในถ้ำเขาหลวง แล้วที่เหลือก็มาจะมาปูที่นี่แล้วก็ที่วัดมหาธาตุวัดใหญ่ด้วยสี่ที่ ซึ่งคนไทยเรา ผลิตมาแล้วมันมันแอนแต่คนจีนผลิตแล้วที่สงขลาผลิตแล้วมันแบนราบดีหน้าผากวัว จะเป็นสี่เหลี่ยมหน้าผากวัวจะเป็นสี่เหลี่ยมเราตีเป็นสี่เหลี่ยมหน้าผากวัวหน้าผากคนก็ได้แต่นี่ใช้เป็นกระเบื้องหน้าวัวเขาเรียกกระเบื้องหน้าวัวมันเรียบ เป็นหน้าผากวัวประมาณนั้นนะครับ ส่วนพระนอนที่เราจะเข้าไป บูชาพระนอนที่นี่ ให้หวย แม่น พระนอนเพชรบุรีถือว่างามครับถือว่างามสวยงามมากครับ ถามว่าแล้วสวดทรงองค์เอวเนี่ย ถามว่าพระนอนนี่อยู่ในสมัยไหนก็ผมบอกแล้วว่าอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้น ด้านหลังมันเป็นโพรงพระบรรจุไว้น่าจะบรรจุไว้ แปดหมื่นสี่พัน องค์แล้วก็มีพระทองคำด้วยอยู่ข้างใน ก็ถวายวัดไปแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว ในสมัยรัชกาลที่สามท่านสุนทรภู่ก็มาเมืองเพชรบุรี แล้วท่านก็มาไหว้พระนอนด้วยแล้วก็ท่านไปที่เขาหลวงด้วยไปที่เขาบันไดอิฐด้วยไปหลายที่ไปที่วัดพระพาชัยด้วยที่เราจะไปเที่ยวเดินชมด้วย ปู่ย่าตายายท่านเป็นคนเพชรบุรีก่อนนิราศเมืองเพชรตอนสุดท้ายบอกว่า มาลงเรือ เมื่อจะล่องแรมสองค่ำต้องไปล่ำราพราหมณ์ตามวิสัยเป็นพราหมณ์นะนะ ไปไหว้วอนท่านยายคำให้นำไปบ้านประตูไม้ไผ่แต่ไรมาเป็นถิ่นฐานบ้านพราหมณ์รามราชต้นโคตรญาติย่ายายฝ่ายวงศาเทวฐานสารสถิตอิสลาเสาช้าก็ยังเห็นเป็นสำคัญท่านอยู่วัดเพชรพี ในประเทศไทยมีเสาช้าอยู่สามที่หนึ่งกรุงเทพมหานครสองนครศรีธรรมราชสามเพชรบุรีมีสามที่ พระนอนด้วยอยู่ใกล้ๆกัน ประมาณนี้ก่อนเพราะว่า พระชายเนี่ยวาดในสมัยไหนสมัยรัชกาลที่ห้าครับและที่วาดนั่นคือใครหลวงพ่อกุลเนี่ยองค์นี้ดังมากเลย
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็เที่ยวชมกันที่วัดพระพุทธไสยญาติเรียบร้อยแล้วนะคะล่ำลากันที่วัดพุทธไสยญาติเนี่ยด้วยคำที่จารึกในพุทธประวัติก็คือพระพุทธบาทเบื้องซ้ายนะคะแล้วก็พระพุทธฉายเบื้องขวาวัดพระนอนแห่งเนี้ยมีครบทั้งพระพุทธบาทแล้วก็พระพุทธฉายเลยนะคะเดี๋ยวจุดต่อไปจะเป็นวัดสระบัวค่ะไปดูกันว่าทำไมถึงต้องไปวัดสระบัวนะคะเกี่ยวข้องยังไงกับจังหวัดเพชรบุรีไปกันเลยค่ะ
นี่คือโครงสร้างในสมัยอยุธยาจะมีเจดีย์คู่ถัดจากเจดีย์คู่เนี่ยก็จะมีโบสถ์หรือพระอุโบสถ ถัดจากโบสถ์พระอุโบสถก็จะมีเจดีย์อยู่ด้านหลัง แต่ที่วัดสุสระบัวเนี่ยสุดยอดมากเลย
เนาะสวยเนาะ
ใช้เขาวังทั้งเขาเลยแทนเจดีย์แทนเจดีย์แทนเขาพระสุเมรุนี่คือไอเดียคือความคิดสร้างสรรค์ของคนเพชรบุรีที่สร้างวัดสระบัวเนี่ยมีหนึ่งเดียวใน ประเทศไทยก็ว่าได้ที่ใช้เขาวังแทนเขาพระสุเมรุแทนเขาแทนเจดีย์ถ้าเราเข้ามาแล้วจะเจออะไร จะเจอเสมา ถามว่าเสมาเนี่ยอยู่ในสมัยไหนเสมาเนี่ยอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายอยุธยาตอนปลายแล้วถามว่าเสมาเนี่ยลงรักปิดทองไหมเนี่ยลงรักไอ้ดำๆเนี่ยลงรักถามว่าเสมาเนี่ยเป็นรูปอะไร
ยักษ์เหรอคะท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณที่แม่กลองกำลังดังเนี่ยเนี่ยเนี่ยท้าวเวสสุวรรณที่เมืองเพชรบุรีเสมาเป็นท้าวเวสสุวรรณเลยนี่กระจังนี่คือกระจังเดิมๆของในสมัยอยุธยาถามว่ากระจังพวกเนี้ยไอตัวกระหนกก็ดีกระจังก็ดีพวกเนี้ยถ้าในสมัยอยุธยามันจะเป็นปากขอ ปากตะขอเงี้ยดูไหมเนี่ย เห็นไหม
อืม
เนี่ยปากตะขอเห็นไหมปากตะขอ จะจะโค้งๆเงี้ยแต่ถ้าในสมัยรัตนโกสินทร์ จะมน มันจะมนนี่คือข้อแตกต่างแล้วลายหน้ากระดานเนี่ยมันพิ้วไหวหมดเลยนะพิ้วไหวเนี่ยลายหน้ากระดานนี่สวยๆนั่นเลยเรามาดูอันนี้เรามาดูอันนี้ครับ อ้าว เอ๊ะอันนี้คือใคร อันนี้คือใครทำไมไม่เป็นยักษ์ทำไมไม่เป็นลิงทำไมไม่เป็นนู่นเป็นนี่นี่เป็นคน เป็นคน อาจจะเป็นเจ้าสัวหรืออาจจะอาจจะเป็นเฮีย อาจจะเป็นเฮียสมัยก่อนก็ได้ปั้นไว้อยู่ตรงนี้ <laughs> นะฐานล่างสุดเลยนี่ก็เป็นพวกคนแบกต่างๆเป็นคนแบกต่างๆวิถีชีวิตของคนเพชรบุรีนะครับ อันนี้เป็นกระจกเกลียบนะครับกระจกสมัย สมัยอยุธยาเลยกระจกเกลียบถามว่ากระจกเกลียบมันใครเป็นคนผลิตจีนต้องสั่งซื้อมาจากประเทศจีนประเทศไทยไม่มีไม่ผลิตไม่ได้นะกระจกเกลียบแต่ตอนนี้ทางเชียงรายเชียงใหม่ผลิตได้แล้วทำได้แล้วหุงได้แล้วหุงเป็นแล้วนะครับเออเจอแล้วเจอแล้วอันนี้อันนี้หัวหาย
จีน
อันนี้หัวมันหายหายไปถามว่าคนเนี้ยเป็นคนจีนคนไทยคน ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งเนี่ย ผูกผูกเนคไทด้วย <laughs> นี่ผูกเนคไทด้วย
อืม
ผูกไอ้ไอ้อะไร ผูกโบแล้วใส่รองเท้าบูทเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ชาวฝรั่ง จะเห็นว่าโครงสร้างในสมัยอยุธยาจะมีประตูข้างด้วยเห็นไหม
ค่ะ
อ่า อ่าตอนนี้คำถาม คำถามยอดฮิตที่นี่ถามว่าทำไมต้องแอ่งโค้งทำไมต้องแอ่งโค้งด้วย โบสถ์กับวิหารต่างกัน วิหารที่เราขึ้นไปไหว้พระนอนที่ไหว้พระนอนวิหารจะไม่มีเสมาล้อมรอบโบสถ์หรือพระโบสถจะมีเสมาล้อมรอบ โบสถ์เป็นที่บวชพระได้
ค่ะ
วิหารบวชพระไม่ได้สำหรับเราไปทำ ทำบุญกัน ถามว่าแล้วทำไมต้องแอ่งโค้งด้วยที่มันแอ่งโค้งเพราะว่า ไอ้ไอ้ชายเนี่ยไอ้ชายไอ้เชิงชายเนี่ยมันมันตกท้องช้าง มันก็ต้องทำอย่างเงี้ยรับกับท้องช้าง รับเพื่อความสวยงามรับกันแต่นี่คำถามถามว่าถ้าไม่มีโบสถ์จะไปบวชที่ไหนเออ ถ้าวัดนี้ไม่มีโบสถ์จะบวชที่ไหน อืม
หอพระไตร
เสมาก็ไม่มีไม่ในเมื่อไม่มีโบสถ์แล้ว
หอไตร
ฮะ ไม่ใช่ บวช ในเรือได้
อ่าในน้ำ
ใช้น้ำเป็น
พัทธสีมา
น้ำน้ำใช้เป็นเป็นล้อม
เขตพัทธสีมาแทนอ่า
ใช่ใช้น้ำเป็นเขตเขตน้ำแทนแล้วก็ไอ้ที่มันแองโค้งเหมือนเหมือนเรือเนี่ยเพราะว่าบวชในเรือได้ อ่าอันนี้ใช้หินใช้หินเป็นเขตหลักเขตแต่ในเรือใช้น้ำเป็นหลักเขตของสงฆ์
อืม
คนอื่นห้ามยุ่งถ้ายุ่งก็ห้ามเข้าเพราะมีน้ำกั้นอยู่ จะสังเกตว่าเวลาเราเข้ามาในพระโบสถ์แล้วเนี่ย อันนี้ที่เรียกว่าพระโบสถ์เพราะว่ามีเสมาสอง เป็นเป็นเสมาคู่ และเป็นเสมาที่อยู่ในสมัยอยุธยาตอน กลางถึงต้น จะเห็นว่าพระประธานเนี่ย พระประธานองค์เนี้ยพระประธานองค์เนี้ย พระประจนมารจะอยู่หลังพระประธาน นะครับส่วนใหญ่พระประจนมารจะอยู่ด้านหน้า นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะตอนนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ พระประธานอยู่ในท่าสมาธิ พระประจนมารด้านหลังก็อยู่ในท่าสมาธิ พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เมื่อต่อเมื่อใช้นิ้วทั้งห้าชี้ไปที่พระแม่ธรณี แล้วรู้ได้ไงว่าพญามารมันมา ถ้ามาด้านหลังจะทำไง ก็มีพระอยู่องค์หลังอยู่องค์หนึ่ง นิมิตร่างกายส่วนใหญ่ทุกองค์จะหันหน้าทางทิศตะวันออกหมดเลยทำไมพระประธานถึงหันหน้าทางทิศตะวันออกเหตุผลเพราะว่าเป็นกุศโลบายของคนในสมัยนั้น ให้เราได้กราบถึงพุทธศาสนาของเราว่าต้นกำเนิดอยู่ที่ไหนอยู่ที่อินเดีย แม้แต่อิสลามเวลาจะทำละหมาดก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เป็นกุศโลบายเช่นเดียวกันนี่คือที่มาที่ไป แล้วก็ถ้าเวลาพระพุทธเจ้าตรัสรู้เสร็จแล้วพระประจนมารพระที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปอยู่ข้างหน้าจักรวาลก็จะเคลื่อนที่ไปอยู่ด้านหลัง